สนับสนุนรายการโดย หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ถูกใจสว กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ Exim Bank
วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทดูสถานการณ์และวางแผนป้องกันน้ำท่วม หลังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง จับตาบิ๊กป้อมและธรรมนัส ร่วมวงประชุมสสพลังประชารัฐวันนี้ส่งท้ายปิดสมัยประชุมสภา สาวใหญ่ชัยภูมิฝืนคำสั่งไม่ยอมตรวจเชื้อโควิดหลังใกล้ชิดญาติที่ติดเชื้อทั้งบ้าน ปลัดอำเภอกางข้อกฎหมายยังไม่ฟัง สุดท้ายต้องกั้นพื้นที่ห้ามเข้าออก สาวโพสต์แฉแก๊งต้มตุ๋น โทรหลอกเหยื่อให้โอนเงินเพื่อช่วยให้รอดคดีฟอกเงินสาวโทรกลับไปโรงพักตำรวจแค่บอกโดนมาหลายรายแล้ว ทันข่าวทั่วทิศ เกาะติดทุกสถานการณ์เคลื่อนไหว ใน เช้าข่าวเข้ม กับกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเช้าข่าวเข้มนะฮะวันนี้ 8:47 นาทีแล้วนะฮะเจอกันค่อนข้างช้าวันนี้นะฮะวันนี้บ่ายโมงครึ่งนะฮะบ่ายโมงครึ่งนายกลุงตู่จะไปที่อำเภอสัพพยานะฮะ จังหวัดชัยนาทไปตรวจดูเรื่องของคนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่นั่นนะครับบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2 โมงประมาณบ่าย 2:45นะครับท่านนายกก็จะประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำใน